เก็บยี่หร่า เก็บยี่หร่าไปใช้แทนกับเพรา เดี๋ยวนี้ก็ เมนูผัดกระเพราก็จะใช้ยี่หร่าแทนหอมดี หอมขนาดไหน ให้ดู ฮะ ฮะ หอมขนาดไหนอ่ะ เต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย หอยเวียนน่ะ ไปอยู่ที่อื่นก่อนนะจ๊ะ ไปอยู่มองนู้นก่อน หัวแตกแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ขยายพันธุ์ก็ง่ายนะตัดกิ่งปักชำก็ติด ยอดนี่ยิ่งติดง่ายเลยนี่ยอดอย่างเงี้ย เนี่ย ยอดอย่างเงี้ย เนี่ยจิ้มลงดินติดง่ายๆเนี่ยริดใบออกเอาใบไปกินใช่ป่ะ แล้วก็เอายอดไปจิ้มลงดินเลยติดง่ายมากเลย หลายคนทำแล้วน่าจะรู้ คนที่เอายอดไปปักชำเนี่ย หลายคนทำแล้วรู้ดี ว่ายอดยี่หร่า ยอดโหระพา แมงลัก ยอด กระเพรา กะเพรา เนี่ยติดง่าย เนี่ยจะเอาไปผัด ถ้าปกติก็จะเรียกผัดกระเพรา แต่เราจะเอาไป แทน แค่นี้พอแล้วมั้ง วางก่อน ไปละ แค่นี้นะ <laughs>